ช่วยผมด้วย ผมหนาวเหลือเกิน
คุณอยู่ไหนอะ
ช่วยผมด้วย เอาผมออกไปที
คุณอยู่ไหน
ช่วยผมด้วย
คุณอยู่ไหน
ช่วยผมด้วย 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 ผมหนาวเหลือเกิน ช่วยผมด้วย โอ้ หนาว หนาว ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย
ครับ ครับ โอเค พี่หนึ่ง